โดนไหมเห็นไหมนั่นตัวนู้น อึ๊บเรียบร้อยครับนี่ ครับก็สวัสดีซีเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับตอนนี้อยู่หลังสนามบินนะครับไม่มีสักตัวครับ <laughs> ขับไปเรื่อยๆครับ มีแต่ตัวเล็กๆครับ มือใหม่มาครับไม่ใช่มือใหม่แล้วมือเก่าแล้วครับ
ปลาลอย ไม่ได้ยิงนาน
ห่างหายวงการไปนาน โดนไหม
ไม่รู้อ่ะ
โดนโดนโดน โดนโดนโดนครับโดน ตัวใหญ่นะครับมาเป็นฝูงนะครับ มีหลายตัวนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าโดนตัวไหน
โอ้โห
โอ้โหแดงครับว่าอยู่ครับสวยครับสวย
สวยนะ ไหน
เห็นไหมนั่นตัวนู้น โอ้ไม่ใช่ตัวล่างใหญ่กว่าอีก
<laughs>
สีมันเหมือนกันกับน้ำนะครับ
มองยากมากเลยวันนี้ยิงยากด้วย
ใช้ประสบการณ์ในการมองนะครับ
น้ำ น้ำลึก อืม อันนี้ อืมอืม
โอ้โหไปแล้วไปแล้วดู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  อึ๊บเรียบร้อยครับนี่ เต็มเต็มนะครับกลางตัวครับตัวนี้
ต้องลงไปช่วยอ่ะหมุนไม่เออ
มาดิดิ สองตัวใหญ่นู่น
อืม มันลึก อืมใส่
นี่นี่ตัวข้างหลังก็มา นี่โผล่มาใกล้ๆนี่อันเห็นตาตานี่ โอ้ข้ามหัว อ่ะ โอ้ดิตัวใหญ่ดิ โอ้
อุ้ย
โอ้โหตัวมันเริ่มเลยอะ
ยังขาวเลย
พลาดครับ โอกาสนี้หายากนะครับ
โอ้ตัวแบบนี้ แล้วลอยสูงด้วยนะ
แล้วยิงไม่ถูกเลยนะ
<laughs> เฮ้ย อันนี้ปลาเลย
ปลากายน้อย ไปครับสายวิ่งครับ
ได้ไหม
ได้
ยิงแบบนิ่มๆเลย เอ้ยนั่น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 
ตัวยังใหญ่ครับ มองไปขาวจั๊วะเลย โอ้โห
โอ้
ใส่น้ำเยอะๆครับใส่ใบมะขามเยอะๆ